สวัสดีครับผมวันนี้ Type วัน Group นะครับ ก็พามาดู Porsche บ้างครับ คันนี้เป็น เจ็ดหนึ่งแปด Cayman นะครับ แต่งเป็นชุดแต่ง GT4 รอบคันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันชนกันครับ เป็นกันชนเป็นงานที่ร้านนะครับ ดูความแนบสนิทนะครับ ของกันชนกับมุมไฟนะครับ ประมาณนี้เลยครับ เก็บรายละเอียดนะฮะ นี่ครับ ช่อง rear light จะเป็น Carbon นะครับ ตะแกรงเก็บเรียบร้อยนะครับ สวยๆ ลิ้นหน้าก็จะมี GT4 นี่ฮะเป็น Carbon นะฮะ พวกแผ่นตัวนี้นะครับ แผ่นติดป้ายทะเบียนนะครับ ก็ทำที่เราหมดเลยนะครับ เก็บรายละเอียดทุกจุดเลยครับ ที่แก้มครับ แก้มก็เป็น GT4 นะฮะ นี่แก้มร่อง Carbon ครับผม เก็บร่อง Carbon อย่างเนี้ยบนะครับ พวกสันฝากระโปรงนะครับ จะเป๊ะเลยนะครับ สันฝากระโปรง สันไฟนะครับ เรา fitting เป๊ะๆก่อนทำสีทุกจุดเลยนะครับ เก็บงาน เก็บคลื่นให้เรียบร้อยสวยๆนะครับ แบบนี้นะฮะ อย่างหล่อเลยครับ คันนี้มีสกู๊ปข้างครับเป็น GT4 นะฮะ ทำสีตัวรถนะครับ ก็วิ่งหลัง GT4 ครับ ขาเป็น Carbon นะครับ แต่เป็นด้านนะครับ แล้วก็มี diffuser ครับ เป็น GT4 ครับ โอเคครับ พี่ๆที่ใช้ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด อยู่นะครับ อยากแต่ง GT4 แบบนี้นะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ สวัสดีครับ